แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวการจับกุมขบวนการค้าไม้ข้ามชาติ ตัดจากป่าใส่รถสิบล้อ เตรียมส่งนายทุนมูลค่าครึ่งล้านบาทค่ะ จับกุมได้ไม้ประดู่ขนาดใหญ่รวม สิบแปด ท่อน คิดเป็นปริมาณ สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ลูกบาศก์เมตร เบื้องต้นคาดว่าความเสียหายของรัฐประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่หากส่งถึงมือนายทุนต่างประเทศก็จะเป็นมูลค่าเกิน หนึ่ง ล้านบาทค่ะ โดยเมื่อเวลา สองนาฬิกาคืนวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สาม สาขาแพร่ โดยการอำนวยการของนายสงครามขาวสะอาด ผู้อำนวยการสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สาม สาขาแพร่ เจ้าหน้าที่ส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า นำโดยนายชาตรีสัจธรรมนุวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนรักษาป่าและควบคุมไฟป่า ได้สั่งการให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่สอง สปป.สาม ภาคเหนือ ศูนย์ปฏิบัติการภาคเหนือ สายที่ สาม อุทยานแห่งชาติแม่ยม อำเภอสอง เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้ สจป.ที่ สาม สาขาแพร่ และเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้สอง เจ้าหน้าที่ตำรวจตชดสามสองพะเยา เจ้าหน้าที่ตำรวจสปทสภาคห้า เจ้าหน้าที่ปกครองจังหวัดแพร่ เจ้าหน้าที่สายตรวจสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม แพร่ หน่วยป้องกันรักษาป่าที่พรสองแม่สอง เจ้าหน้าที่ตำรวจกกสี่บก ปทส เจ้าหน้าที่สำนักการข่าวกอรมน สถานีตำรวจทางหลวงหก กองกำกับการห้า กองบังคับการตำรวจทางหลวง และตำรวจสภสองจังหวัดแพร่ ได้สนธิกำลังจับกุมรถบรรทุกสิบล้อ ทะเบียน เจ็ดหนึ่งสองสองเก้าสาม เชียงใหม่ พร้อมไม้ประดู่ท่อนจำนวน สิบสาม ท่อน ในสภาพใหม่สด โดยมีนายธีรสิทธิ์เป็นคนขับ และรถบรรทุกหกล้อติดเครนยกไม้ ทะเบียน เจ็ดศูนย์สามแปดสามสี่ พะเยา พบรถบรรทุกไม้ประดู่ท่อนจำนวน ห้า ท่อน สภาพใหม่สดเช่นกัน โดยมีนายณัฐพงษ์เป็นคนขับ และมีนายประกาศิษย์เป็นคนจัดหาไม้ ทางเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวเป็นผู้ต้องหาทั้งสามคน พร้อมตรวจยึดไม้ทั้งหมดเป็นของกลาง โดยจับกุมได้ขณะขนไม้ใส่รถบรรทุกสิบล้อ บริเวณป่าละเมาะข้างถนนสองงาวสายเก่า เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติแม่แฮด ใกล้กับสวนป่าออปแม่แฮด ตำบลตะปูน อำเภอสอง จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงออกตรวจป่าบริเวณบนเขาห่างจากจุดขนไม้ไปประมาณ สอง กิโล พบตอไม้ประดู่ถูกตัดในสภาพใหม่สด มีท่อนไม้ประดู่รอขนย้ายอยู่อีกหนึ่งท่อน คาดว่าขนไปไม่หมด พบรอยชักลากไม้ เป็นรอยล้อรถบรรทุกขนาดกลาง ประเภทรถดัดแปลง รถอีแตนลากไม้ นับเป็นขบวนการค้าไม้ที่มีคนในพื้นที่เป็นคนประสานงานหารถบรรทุกจากนอกพื้นที่ ขนไม้ส่งนายทุนต่างประเทศ ซึ่งจากการจับกุมได้ไม้ประดู่ขนาดใหญ่รวม สิบแปด ท่อน คิดเป็นปริมาณ สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร เบื้องต้นคาดว่าความเสียหายของรัฐประมาณ ห้าแสนหน หมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่หากส่งถึงมือในทุนต่างประเทศจะเป็นมูลค่าเกิน หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ทางด้านนายวีรพงษ์กันทะลือ ป้องกันจังหวัดแพร่ ร่วมกับฝ่ายความมั่นคงจังหวัดแพร่ ตรวจสอบไม้ของกลางที่ตรวจยึดได้เพื่อรายงานให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ทราบ โดยทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมต้องวางกำลังเพื่อทำการจับกุมได้ขณะลำเลียงไม้ขึ้นรถบรรทุก ก่อนนำผู้ต้องหาที่จับกุมได้สอบสวนขยายผล และนำผู้ต้องหาพร้อมไม้ของกลางและรถยนต์บรรทุกที่ตรวจยึดนำคดีส่งร้อยตำรวจเอกณัฐพงษ์แสงมณี รองสารวัตรสอบสวนสภสองจังหวัดแพร่ดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนไม้ของกลางทั้งหมดได้นำไปเก็บรักษาไว้ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าพรสองแม่สองตำบลเตาปูนอำเภอสองต่อไปค่ะ
ถ้าเป็นกำบ้านเฮาเนี่ยมันมันมันกี่กำเนี่ย
กะสาวคุณครับ ฮะเอาสองหารนะ
อย่างอย่างร้อยหกสิบกับแปดกำ
เอาสองหาร
อ๋อแปดกำนะเนี่ยนะเสา
สิบกับแปดกำห้าร้อยเก้าสิบ
สองร้อยสองร้อย
สองร้อยกับสิบกำ
สองร้อยสามสิบสี่
อย่างนั้นนะมา
ส่งไปถึงมีมูลค่า
สามเมตรเนาะ
ใกล้เคียงกันนั่นแหละ
สามเมตรเป็นก่อนยาว
ครับยาวสามเมตร
อันนี้อันนี้คนครับเนาะ
ขอดูแป๊บเดียว
เล่นขึ้นไม่เปิด ช่องว่างคือว่า
ฝาข้างขึ้นได้ก่อน เนี่ยรถตำรวจทางหลวงครับ แค่นี้ละ ลายพุ่งเปิดละแล้วต้นนี่รู้อ่ามาแก้
แล้ว
สามเมตรเนาะ
ใกล้เคียงกันนั่นแหละ
สามเมตรเป็นก่อนยาว
ครับยาวสามเมตร
อย่าวัดง่ายกว่านะ
แม่นขึ้นไหมเพิร์ด เนี่ยมันเลยเป็นช่องว่างคือว่า เปลือกพริกอย่างมีเลือดมีอย่างเต็ม
ป่าสงวนครับป่าสงวนมันนอกนอกเขตสวนป่าแล้วมันเล่นเพิ่มดอย ครับนอกเขตสวนเล่นเพิ่มดอยกากดอย เจ็ดเหรอครับ
มันเป็นโจทย์จำ
สองร้อยห้า
มูลค่าเมืองไทยส่งออกกันเป็นล้านปลาย
เป็นล้านปลาย
ไม่ดูเนาะ
ครับดู มันนอกน่าจะอยู่นอกแปลงปลูกปลาของสวนปลาของสวนปลาเขา
เอาเอาป้อนบอก วงไป
นอกนอกกับ
ถามจำ
มาเกี่ยวข้อง
ไม่ครับของเขา ดูที่แบบนะ ดูลักษณะ ไม่เวียนมาไหนกันมาอย่าง เอา ครับ เจ็ดปีในโหถามมาได้ครับ มาผ่านนะขึ้นขึ้นขึ้นอันนี้นะขึ้นเครื่องมากนะ พอถึง อ๋อนี่ตัวเองวิ่งวิ่งสายตัดไฟ อ๋อ แล้วเราติดนั่นเป็น
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านชุติเดชมีจันทร์ให้มาร่วม ในการ ปฏิบัติในการปราบปรามเรื่องการ ทำผิดกฎหมายป่าไม้กฎหมายเกี่ยวข้องกับป่าไม้อุทยานนะครับโดยร่วมกับหน่วยงาน หลายหน่วยเป็นชุด บูรณาการนะครับเป็นการสนธิกำลังทั้ง ทาง หน่วยงานของป่าไม้หน่วยงานของอุทยาน ของทางตำรวจทางหลวงทาง ตำรวจตระเวนชายแดนของ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสองพะเยานะครับ แล้วก็ทางชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง จังหวัดแพร่ และก็เจ้าที่อสของกองร้อยบังคับการและบริการ กองบังคับการกองอาสาสารแดนจังหวัดแพร่นะครับ โดยเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนดึกๆนะครับได้ จากการที่ สืบสวนหาข่าว แล้วก็ติดตาม ก็มีการจับกุมผู้ต้องหาได้ สามราย นะครับแล้วก็ของกลางพร้อม อุปกรณ์ นะครับ อย่างที่ปรากฏใน ตรงข้างหลังนะครับก็จะเป็น ไม้ประดู่ท่อนนะครับ ประดู่ท่อน ท่อนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ รถของรถที่ใช้ในการทำผิดก็มีรถบรรทุกหกล้อรถบรรทุกสิบล้อ นะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตทางหน่วยงานป่าไม้เพิ่มเติมครับเชิญครับ เดี๋ยวทางตำรวจก็จะให้ ข่าวเพิ่มเติมด้วยครับ
ครับก็สำหรับรถ ที่ตรวจยึดได้นะครับ มีจำนวนสองคันนะก็เป็นรถ สิบล้อจำนวนหนึ่งคันนะครับ ก็ในบรรทุกรถสิบล้อนะครับบรรทุกไม้ประดู่ท่อน จำนวนสิบสามท่อนนะครับ ส่วนของรถเครนนะครับที่อยู่ด้านหลัง บรรทุกไม้ประดู่ท่อนจำนวนห้าท่อนนะครับ แล้วก็ยังมีเหลือไม้ประดู่อีกหนึ่งท่อนนะครับ ที่ยังไม่ได้ขึ้นแต่อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังได้เข้าพื้นที่เพื่อนำมาประกอบในคดีครับผม
ค่ะสำหรับการปฏิ
มีทั่วไปนะครับ คือแหล่งไม้สำคัญมีค่าตรงไหน เขาจะไปเจาะหากลุ่มกับราษฎรในพื้นที่ ซึ่งรู้แหล่งไม้มีค่าหายาก ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีทั้งไม้ประดู่กับไม้ชิงชันครับสองสองชนิดนี้ ครับ